เอาเจ้าจะเป็นหยัง
ไปไปหาหอยมาเด้อพี่น้องที่พาไปหาหอย
<laughs> หาหอยครับ
อันอยู่ทงหน้านี่ล่ะน้ำเขาก็สิบก
เออไปไปบันหอยโขง
มามาหาหอยโขง
มีมานอบันเจ้า
จากถอดเกิบพี่ก่อน คือคนหาเบิดแล้วอะ
พูนเป็นหน้าวันนี้หอย
บักหอยบักหอยอยู่ไสน้อ บ่ตายลมอยู่ตัวนี้ โอ้ มาเบิ่งบักหอยเด้อ หอยอยู่ไสล่ะ บ่ตายมันลมลึกตัวไปไง ลมลึก
มันบ่มีแถวต้องไป
อิหยังบ่อนอยู่นี่กระปูบ่
ครับนี่เป็นหน้าหน้าถ้ำเนาะครับ หน้าถ้ำหน้าน้ำท่วม ครับเป็นหน้าน้ำท่วมท่วมนี่ปูปูปูเอ้าพี่หอยไหลอยู่
ใส่
ปูเอาไปป่นน้ำ ครับได้ปูน้ำเอา
ใส่บักหอย แม่อันนี้บักหอย
ครับหาปูหาหอยนะครับ เป็นหน้าน้ำท่วม
เดี๋ยวเปล่า บัก ปูมันแล่นเข้าหูไว้โพด นี่บักหอยฟ้าเห็นแล้วนี่
หอยยังล่ะ หอยโขงเอาให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย
หอยเชอรี่อ่า
หอยโขงเออ
นี่นี่นี่
ครับหาเก็บหอยโขงครับ
มันนั่น บ่ค่อยหลาย
พี่ย่างมาทางไหนมาย่างไป
ตอนน้ำท่วมอันนี้ใหม่ๆ มันอาจสิหลายอยู่ เป็นหน่วยบ่ใหญ่ บักหอยจูบก็มี
ครับเป็นหน้า ถ้ำนะครับหน้าน้ำท่วม
มีบ่ทางผี
แถว แถวนี้เป็นน้ำท่วมเบิดนะครับ เป็นหน้าถ้ำหน้าเขาบาน อ่าพอบานไปแล้วช่วงน้ำฤดู น้ำมาน้ำหลาก ท่วมเบิดครับ
ท่วมตายเบิดแล้ว
ท่วมลึก ลึกประมาณ อ่าสักสองเมตรนะครับ
ห้อยเขาเจ้ามาหา บักหอยบ่นี่ บักหอย
พ่อบ่พ่อก็ย่างมา
พ่ออยู่ พ่อกับพ่อห่างๆ นี่มองน้ำคุ้นๆสิ โอ้ ปวดขาเด้อพี่น้องเลยบาดบุกขี้ตม บุกขี้ตมปวดขา ห้อยเข้าเจ้ามาหา เห็นบ่นี่เดี๋ยวบอกหอย มันเป็นบักหอยจูบ บ่หลาย ห่าง โอ้ยน้ำหลายเต็น นี่โอ้ปู
ครับให้ให้หน้าแต่ละให้ประมาณสัก หาหาไรนะครับ ประมาณหาไร เอาหน้าพี่ทุยมีน้ำอยู่วะ
เพิ่นขุดสระบ่มองนี่ มันก็ยังมีเขาอยู่นี่เด้
พี่มาว่ากี่เดือนเมื่อกี้ก็แก้วนะพี่
หาอีหยัง
มาไปกี่เดือนนี่ไหม
ดึงก็จังไดมัน
เอาดึงก็มันหน่วยมาแล้วเนาะ
โอ้เป็นมีเขาอยู่สิได้เกี่ยวอยู่นี่
เหนียวถังมาใส่ปู ครับได้ปูแล้ว
ได้สี่หาตัวก็ได้ป่นได้ปู
หอยไปว่าที่หาตัวแม่ตัวพี่น้องมันก็ได้ตัวปลาถ้าคุณได้ เป็นถังหมดตัว
โอ้ปวดขา เจ็บตีน หมองน้ำคุ้นๆละอีปู
ครับมันจะ
หน้าตาวีก็บ่มีเขาแต่
เบิ่ง หอยนะครับ หอยโข่ง
น้ำท่วมตายเบิดอีหลีแต่
ปู ครับแต่เก่ามันก็หลายครับแถวนี้
อืม
เพราะว่าน้ำมันลง บัดนี้มันคน คนหากัดมา มาซุมื้อ พอบ่
บ่
ห่วย เอามาใหญ่คือยางตายเจ้า เอา
ย่างไปทางใดบัด
ได้พ่อต้มพ่อแกงมาเนาะพี่ย่างน้ำใส่ใส่
เจ้ามาหากูมือเนาะ บานจังน้อยน้ำแห้งลงนี่บานกบเด้อบาน กบเขาไง
ไปย่างไปเรื่อยๆ
มือ ใส่ละบักหอย ไว้ผู้ใดสิไปย่างในน้ำอยู่ มันลมมันลมเด้อพี่น้องเด้อ คือลมแท้ โอ้ย บ่เห็นดอก พระเจ้ามันลุยน้ำมันขุ่นเบิด ปวดขายืนก่อน
คุณย่างไปหมองใส่ใส่มันครับ
ปูมันเขาง่ายเบิด ปูเขาไงจังหน่อยคนมาหากบเด้บาด เจ้ามาหากบเขาไง บ่มีดอกไปนี่ เขาเจ้ามาหาเบิดแล้ว เนี่ย
อ่า ได้ปูได้ปู
เจ้าคือเห็นอีปู
มีว่าหมูหอย
อีปูมันเข้าหูเบิด ไปย่างงัวไปทางพี่
นี่หน้าไผมองนี่
หน้ามันทวี
นี่ไหม
เออหน้ามันทวี
ใส่หน้าเฮา
นั่นเด็ก
ให้เดียว
เออกับอัตทุยคนละครึ่ง นี่หน้าทวีนี่หน้าแม่เยปัน นี่เด็กเขาเจ้าหาหอย
ไปไปหาหมู่เพิ่นย่างไปฮอดบ่
หาหอยว่ามันไม่ใหญ่บาป
นี่แต่หอยอ้อ นี่แต่หอยโข่งหอยไตหลายอยู่ ครับหอยโข่งนะครับ
เขาเจ้าหาจก ไปยัง ผู้ใดเว้ย
อ่าครับวันนี้ก็มาหาหอยหาปูนะครับแม่ใหญ่พามา ครับ พอได้ปนได้แก้วนะครับ หอยโข่งก็ ครับ มีอยู่ครับนี่ โข่งน้ำลงพอน้ำลงก็มีหอยโข่งปูนะครับ มาเก็บเอา เป็นหน้าถ้ำนะครับ หน้าถ้ำ หน้าถ้ำนี่แต่ละไฮประมาณหาไร น้ำมาถ่วมเบิดเอาวันไว้เราตายเบิด ครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อ่าครับ สวัสดีครับ